เย้ถึงแล้วค่ะทุกคน นี่ก็เป็นห้องดานะคะทุกคน มีสองเตียงนะคะ คล้ายๆที่ดิสเซนดอร์ฟนะคะดิสเซนดอร์ฟจะห้องกว้างมากเพราะมีสี่เตียง แต่ที่นี่มีสองเตียง แล้วก็จะมีโต๊ะกินข้าวให้ที่นี่นะคะ โอเค นี่ค่ะ ประมาณนี้ ก็เป็นห้องน้ำนะคะ นี่ นี่เป็นเสียงเครื่องดูดกลิ่นนะคะ นี่เป็นฝักบัวอาบน้ำนะคะทุกคน นี่ อ่าที่นี่ดาจ่ายคืนละประมาณ จำไม่ได้แต่จ่ายไปทั้งหมดอ่าสองร้อยสิบเก้าออยนะคะ รวมทั้งหมดแล้ว นี่คือถนนนั่นคือป้ายรถเมล์ค่ะ ต้องไปรอป้ายนั้น ตอนนี้กำลังรอรถเมล์อยู่นะคะ จะเข้าไปที่เมืองนะคะ วันนี้น่าจะไปอัลชตัตนะคะ ไปเดินดูเมืองเก่านะคะ ถ้าตอนเย็นนะคะ มันไม่ร้อนยังไง เดี๋ยวน่าจะไปจุดชมวิวที่แบบมันจะเห็นปราสาทแล้วก็เมืองเก่าด้วย ถ้าอีฉันทำได้นะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับ <laughs> เพราะว่ามาถึงปุ๊บก็แอบนอนแอบงีบไปเลยก็นอนไม่หลับนะคะ ตื่นขึ้นมาก็วันนี้รู้สึกงัวเงียมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเมืองไฮเดนเบิร์กเนี่ยมันจะสวยแค่ไหนทำไมอีฉันถึงต้องมา นู่นไง ปราสาทแห่งไฮเดนเบิร์กอยู่ข้างบนนู่นค่ะ อันนี้นะคะทุกคนถ้าเราไม่อยากเดินขึ้นไปนะคะ มีพวกเป็นรถรางนะคะ ที่จะพาขึ้นไปข้างบนตรงนี้ ที่คนยืนๆรอกันเนี่ย มีรถรางแต่ฉันไม่ขึ้นค่ะ ฉันจะเดิน เป็นการพิชิตใจตัวเองค่ะ เป็นชะนีสาย strong นะคะ เข้ามาแล้ว ไปค่ะ fighting นั่นคือภาพข้างหลังของฉันนะคะ อันนี้เพิ่งแค่เริ่มต้นนะทุกคน ทุกคนเห็นไหม มันชันกว่าที่คิดนะคะ มันชันนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องซื้อ ticket นะทุกคน เดี๋ยวเรามาเช็คดูกันค่ะว่ามันเท่าไหร่ โอเคค่ะ ทุกคนได้ ticket มาแล้วนะคะ ticket นะคะ ราคาเอ่อเก้ายูโรนะคะ ถูกที่สุดเท่าที่เคยเข้ามาเลยนะคะ ปกติจะจ่ายประมาณสิบ up สิบ up สิบ up เลย แต่ที่นี่เก้ายูโรถือว่าโอเค ราคาดีพอสมควรเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวงั้นเราไปทัวร์ปราสาทไฮเดนเบิร์กดีกว่า อันนี้คือช่องแสงแดดนะคะ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง แล้วก็ดูข้างบน ทาดา นี่ เย้ ถึงแล้วทุกคนนี่ค่ะ วิวที่ฉันเห็นในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะประมาณนี้เป็นฉากหลัง background นี่นะคะ ตึกราอันคลาสสิกอันนี้ แล้วก็กับวิวเมือง Heidelberg แบบนี้นะคะ ว้าว อะไรกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ว่ามันมีอะไรแล้วเราก็ค่อยลง โอเค คนเยอะมากเลยทุกคน เราเข้าจากตรงนั้นนะคะ แล้วเราก็จะไปที่นั่นต่อ นี่เป็นบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่ดาเดินทะลุออกมาทุกคน นี่แหละเป็นตึกแบบนี้เลย เวลามันโดนแสงก็จะประมาณนี้นะคะ ร้อนมากแม่ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันก่อนนะคะ แต่เห็นมันเห็นต้นอะไรสักต้นหนึ่งน่ารักน่ารัก เดี๋ยวพาไปดู นี่นะคะ คนปุกปุยมากเลย เป็น museum เกี่ยวกับยานะคะทุกคน แล้วก็จะมีเจ้าต้นไม้ต้นนี้ไง คนปุกปุยน่ารักมาก German Pharmacy Museum นะคะ คือเครื่องน่าจะเป็นเครื่องผลิตยานะคะทุกคน เขาก็จะมีตัวนี้ เป็น Product นะคะ นี่เป็นตัวยาสมัยก่อน มันก็จะเป็นหลอดๆแบบนี้นะคะ มันจะเป็นตำรายาทุกคน นี่ เราก็จะเห็นพวกสมุนไพรนะคะ ที่เขาใช้ในสมัยก่อน อันนี้ อันนี้เป็นลูกทับทิมนะทุกคน อันคิดว่าเป็นใบกระวานมั้ง อันนี้น่าจะเป็นมะขามนะคะ แล้วก็มีหญ้า มีแร่หินต่างๆนะคะ เห็นไหม เยอะแยะไปหมดเลยทุกคน มันเป็นสมุนไพรนะคะ อันนี้น่าจะเป็น ยาฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย เป็น กาบมงกาบไม้รากหญ้าสมุนไพรนะคะ เยอะมากเลยทุกคน ไอ้ก้อนๆนี้ไม่ใช่ขี้ ขี้ไอ้ตัวด้วงนะ มันเป็นก้อนหญ้าอะไรที่มันอยู่ในทะเลทรายอะ เวลามันสลายหรือว่าอะไรเงี้ย มันก็จะโดนลมปลิวแล้วมันก็กลิ้งไปกลิ้งมาแล้วมันก็จะเป็นก้อนก้อนแบบนี้ค่ะทุกคน เป็นกลมๆแบบนี้นะ อันนี้ถ้าอีฉันจะไม่ผิดเคยเรียนมานะคะ มันคือดอกฝิ่นนะคะ แล้วก็นี่คือที่สูบฝิ่นนะคะทุกคน เมื่อกี้ตกใจนะคะ เมื่อกี้หันไปเจอพี่เขา พี่เขาก็สะดุ้งเขาบอกตกใจอะไร ไอ้เจ้าตัวนี้แหละ เหมือนไหม เหมือนมาก เดินออกมาข้างนอกแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นคาเฟ่ในชลอสนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อดี โอเคทุกคนตอนแรกว่าจะไปฝั่งขวานะคะ ที่เราจะไปดูเมืองนะคะ แต่ตอนนี้จะไปฝั่งซ้ายก่อนนะคะ เพราะว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรอะ จุดชมวิวอะไรประมาณนี้ค่ะคล้ายๆกันอีกฝั่งนึงก็คืออยู่ตรงนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปกันเลย คืออย่างนี้ทุกคนนี่คือเมืองเก่านะคะ ที่เห็นอยู่นี่คือเมืองเก่า แล้วก็ฝั่งตรงนู้นนะคะ อยู่ไกลๆคือเมืองใหม่ ที่พักดานะคะ มันอยู่ฝั่งเมืองใหม่ก็เลยต้องนั่งรถมาฝั่งเมืองเก่านะคะ ฝั่งนี้ได้เห็นละเดี๋ยวไปฝั่งนู้นบ้าง ฝั่งตรงข้าม ตรงไปค่ะ เราก็น่าจะลงฝั่งนู้นได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวลองดูนะคะ Yes สำเร็จแล้วเจอแล้วค่ะจุดนี้ นี่ แต่ยังไม่ใช่ในอินเทอร์เน็ตนะทุกคน <laughs> ในอินเทอร์เน็ตเหมือนกันแต่ไม่ใช่จุดที่ อยากเห็นที่สุดนะคะ มันจะเป็นฝั่งนู้นเราต้องไปฝั่งนู้นนะคะ ไปขึ้นเขาลูกนู้นเพื่อจะได้ดูวิวเมืองฝั่งนี้นะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะ สวยไหมเก่ามาก อยากบอกว่าปราสาท ไฮเดนเบิร์กนะคะ ปราสาทเมืองไฮเดนเบิร์กเนี่ยมีอายุประมาณ สองพัน ปีนะคะ ทุกคน สองพัน ปีเลยนะ ซึ่งเป็นปราสาทที่เก่าแก่มากๆเลยค่ะ นี่ก็ ก็ดูจากสภาพแล้วน่าจะเป็นแบบกำลังบูรณะอะไรอย่างนี้นะคะ แบบซ่อมแซมให้ดูสวยงามมากขึ้น ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีซึ่งอีฉันก็ยังไม่ได้กินข้าวเหมือนเดิม <laughs> โอ้ยนี่แหละค่ะ การเที่ยวคนเดียวมันก็ดีตรงนี้แหละค่ะ คือเราจะทำอะไรก็ได้ จะกินอะไรเวลาไหนก็ได้นะคะ ตั้งแต่เดินทางมานะคะ ทุกคน ดาก็เหมือนรู้สึกว่าตัวเองได้เติบโตขึ้นนะคะ ได้เห็นโลกใบใหม่ ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะคะ ชนะความกลัวเรื่องภาษา จนทุกวันนี้คือไปไหนมาไหนเองได้หมดแล้วนะคะ ต่อไปนี้ก็คือไปไหนก็ได้ละ เห็นไหม แค่เริ่มต้นนะคะ ทุกอย่างอ่ะ มันก็จะไปตามสเต็ปนะคะ ตอนนี้ก็ลงนะคะ ตอนนี้เราจะไปหาร้านอาหารกินกันนะคะ เดี๋ยวลองเดินวนๆดูแถวนี้ก่อนค่ะ ว่ามีอะไร ไม่เคยเห็น นกสีนี้ เขาเรียกนกอะไรนะ อันนี้นกพิราบใช่ไหมคะ ไม่เคยเห็นนกพิราบสีน้ำตาล ไม่พ้นร้านเอเชียอีกแล้วเจ้าค่ะ ไปกิน อืม อร่อย มาแล้วข้าวผัดมีผักด้วยนะคะ ก็เป็นสไตล์จีนๆเวียดนามนะคะ ชิมข้าวก่อน หอมกระทะมีความหอมกระทะ อืม มันมีความแบบนัวๆแล้วก็หอมกระทะน้ำไก่นะคะ อืม ไก่กรอบมาก เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะ ดากำลังเดินไปที่สะพานนะ แล้วก็คิดว่า ดาอยู่ใน University นะคะของ Heidelberg เป็น University เกี่ยวกับการแพทย์อะไรประมาณนี้ เด็กนักศึกษาเยอะมากในนี้ เขาใช้จักรยานกันนะคะ เยอะมากเห็นไหม นั่นก็เป็นนักศึกษานะคะ จะเป็นตึกเรียนต่างๆนะคะ เป็นมหาวิทยาลัยที่บรรยากาศดีมาก นี่นะคะปราสาทที่เราไปเมื่อเช้านะคะ จะคือตัวนั้นเลย วันนี้ก็เป็นการจบวันที่ดีมากๆเลยนะคะ ได้มาดู sunset พระอาทิตย์ตกที่นี้นะคะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สวยนะคะ ได้ทั้งเห็นทั้งฝั่งเมืองใหม่แล้วก็เมืองเก่านี่นะคะ ได้เห็นปราสาทที่เราไปมาเมื่อเช้านะทุกคน เฮ้ย คิดถูกมากเลยนะ ดีใจนะคะ ที่ได้มาเห็นแบบภาพสวยๆแบบนี้ พรุ่งนี้นะคะ เขาบอกว่าดูพยากรณ์อากาศไว้ว่ามันจะไม่ค่อยมีแดดนะคะ ดาก็เลยโอเค พยายามดึงร่างอันอิดโรยของดิฉันนะคะ ออกมาดูภาพนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นภาพที่สวยมากๆเลยค่ะ ก็เห็นแล้วก็สบายใจนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้ เราเดินกลับไปที่พักของเราดีกว่านะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ เราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย Good night วันที่สามของเมือง Heidelberg นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปยังจุด viewpoint ของเมือง Heidelberg นะคะ ที่ดาได้พูดไปเมื่อวาน ที่มันจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของปราสาทนะคะ เราจะสามารถมองเห็นสะพานเก่าแล้วก็ปราสาทเก่าของเมือง Heidelberg แล้วก็เมืองเก่าด้วยนะคะ นั่งรถจากนี่ไปนะคะ ประมาณ สิบหก ป้ายมั้งคะ ประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีนะคะ แล้วก็เดินอีกประมาณ สิบ กว่านาที ประมาณ หนึ่ง กิโลนะคะ จากจุดที่เราลงรถขึ้นไปที่ viewpoint นะ นี่นะคะ เราก็มาลงรถตรงทางขึ้นปราสาทนะคะทุกคน ที่นี่เห็นไหมเมื่อวานเราขึ้นปราสาททางนั้นนะคะแล้วก็ลงตรงนั้นตรงราสเฮาส์ ก็เดี๋ยวเราจะต้องเดินตาม จี พี เอส ไปนะคะมันบอกตรงไปเรื่อยๆค่ะอากาศก็จะสดใสนะคะช่วงเช้าก็จะมีแดดประมาณนี้นะทุกคนเพราะว่าวันนี้เมฆมากนะคะแดดจะไม่เยอะเท่าเมื่อวานไม่แรงเท่าเมื่อวานนะคะแล้วก็ประมาณบ่ายสองเขาบอกว่าจะมีฝน ฝนจะเริ่มตกนะคะประมาณบ่ายสองวันนี้เราก็ต้องขึ้นไปแล้วก็ลงกลับมาให้ก่อนบ่ายสองนะคะ นี่นะคะทุกคนเราต้องเดินตรงไปนี่ไปหาแม่น้ำนะคะแล้วก็ข้ามสะพานแล้วก็เดินไปขึ้นเขาลูกนั้นแหละค่ะ ดาคิดว่าเป็นตรงนู้นเห็นคนยืนๆอยู่นะคะเห็นไหมตัวน้อยๆน่ะ ซอกนั้นหรือเปล่าเข้าไปในตรอกนี้ค่ะ โอ้ยถึงแล้ว ถึงแล้วทุกคน นี่แหละ จุดที่ฉันอยากมา อันนั้นคือสะพานนะคะสะพานเก่าเมือง Heidelberg นะคะ นั่นคือปราสาทที่เราไปเมื่อวาน นี่แหละค่ะ วิวที่ฉันอยากจะเห็น อันนั้นแค่จุดแรกนะคะยังไม่ใช่จุดหมายที่ฉันปักหมุดไว้นะคะมันต้องขึ้นไปอีกค่ะทุกคน จุดที่สองนะคะทุกคน ที่ โอ้ อีกหนึ่งจุดค่ะทุกคน อันนี้เป็นจุดที่สองเท่านั้นนะคะ ไป ตรงนู้นนะคะตรงที่คนยืนอยู่นะคะที่เรากำลังจะไปเราอยากไปตรงนั้นแหละ ตอนนี้เราก็ทำภารกิจลุล่วงแล้วนะคะ จุด viewpoint สามจุดที่เราอยากไปที่อยากเห็นปราสาทแล้วก็ สะพานไฮเดนเบิร์กนะคะเราก็ไปถ่ายรูป checkpoint มาหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อกี้ดาเช็คในแผนที่ Google Map ดูนะคะ มันจะมีจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจมากๆเลย เดี๋ยวเราจะเดินลงไปนะคะ แล้วก็เดินเลียบแม่น้ำไปเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบแปด นาทีนะทุกคน ก็ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะคะทุกคนที่จริงมันมีรถ รถผ่านเส้นทางนั้นอยู่นะคะ แต่เราอยากเดินค่ะทุกคน อันนั้นคืออะไรไม่รู้นะคะ รู้แค่ว่ากุญแจเต็มไปหมดเลย อันนี้คืออะไรไฮเดนเบิร์ก ลีเบส ลีเบสไต เหมือนเป็นแบบหินแห่งความรักของเมืองไฮเดนเบิร์กนะคะ ไหนเดี๋ยวลองดูภาพนี้สิ ทาดา ว้าว สวยนะเนี่ย รู้แล้วทำไมถึงเขาเอามาตั้งที่นี่เพราะว่าวิวสวยนี่เองนะ เอาอีกรอบอีกรอบอีกรอบ หนึ่งสองสาม ว้าว มีเรือมาด้วยพอดีเลยทุกคนเห็นไหม ถึงแล้วค่ะทุกคนมันคือวิวนี้นะคะ นี่ จุดนี้แหละ เห็นไหม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงครึ่งแล้วนะคะ เที่ยงเกือบจะครึ่งแล้วอีกไม่กี่นาที เดี๋ยวเราก็ต้องไปหาข้าวกินอีกแล้วค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ดาก็กลับมาที่สะพานเก่าเมืองไฮเดนเบิร์กแล้วนะคะ ไทย restaurant นะคะนี่คือภูเก็ตทุกคน มันอยู่หน้าประตูเลยค่ะ นั่งนี่เลยนะคะ วิวดีมากทุกคน เห็นไหม เอ้ย สวยงาม เมนูเบญจรงค์โอ้ยชื่อไทยมาก บุษราคำเมนูไพริน ตอนนี้ดาย้ายมานั่งข้างในแล้วนะคะ เพราะว่ากลัวฝนตกเขาบอกว่าบ่ายสองไง แล้วเราก็ไม่รู้เราจะกินเสร็จกี่โมงนะคะ อาหารมาแล้วค่ะ อันนี้คือยำรวมนะคะทุกคนดูสิ น่ากินมาก อันนี้ส้มตำนะจ๊ะ ส้มตำ อันนี้คือกระติบข้าวเหนียวกับไก่ทอด อืม แซ่บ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 อันนี้คือส้มตำไทยนะคะ อืม อร่อยทุกคน นี่ค่ะ เห็นไหม ปลาหมึกกับปลานะ ปลาเป็นปลาทอด กินข้าวอิ่มอร่อยสบายท้องแล้วนะคะ ฝนกำลังจะมาแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ขอตัวกลับที่พักแล้วค่ะ นี่เป็นการกินข้าวในโฮสเทล กินข้าวตอนเย็นในโฮสเทลของดาครั้งแรกนะคะทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะราคาดีขนาดนี้นะคะ แล้วก็วันนี้ฝนตกพอดีค่ะทุกคน ก็เลยมีโอกาสได้ลองทานนะคะ อันนี้เป็นอาหารเย็นนะคะที่พักของดานะคะ อันนี้แค่เจ็ดยูโรห้าสิบนะคะทุกคน อันนี้ก็จะมี สลัดใบนะคะ แครอทแล้วก็ กะหล่ำต่างๆนะคะ ที่ใส่กับ dressing อืม เปรี้ยวๆ juicy juicy อืม ดีนะทุกคน มันเหมือนเป็นอาหาร healthy อ่ะ รสชาติโอเคนะทุกคน เขาทำอร่อยอยู่ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะ